สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ยังไม่ใช่เวอร์ชันโหดนะมันจะมีซูเปอร์อีกคันใช่ไหม เฮ้ยปืนมันได้นะท่านผู้ชมรถมันก็ถึกอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองความถึกซูเปอร์ได้ชนตรงนี้เข้าไปเลยโอเคแล้วก็เป็นสู้กับทหาร เฮ้ยรถก็ถึกอยู่นะซูเปอร์ถึกนะ สวัสดีนะครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมโอ้ไม่ มี quest มาใหม่ มี quest มาใหม่งั้นหรือ โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะพามาทำ quest ใหม่นะครับผมโอเคนะครับผมหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ได้ไหมครับผมโอเคขอบคุณมากเลยครับผมนะโอเค ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตาม subscribe ไปด้วย subscribe มันมีภารกิจมาใหม่นะครับผมก็คือมันจะได้ไอ้รถนี่เหรอ มันจะมีรางวัล Grand Prize Ultimate Prize เหรอ Amulet APC กับซูเปอร์อีกแล้วเหรอ ซูเปอร์ ซูเปอร์ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บไปแล้วนะครับผม 1,900 แต้มนะครับ 1,900 point นั่นเองคือภารกิจมันจะให้ไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะไปฆ่าทหารอยู่ในเกาะกลางนะครับผมมันจะได้ตัวละ5แต้มนะแล้วก็ยึดเกาะ เสียงไม่ค่อยมี แล้วก็ยึดเกาะกลางนะครับผมยึดเกาะกลางนี่จะได้รอบละ10แต้มนะครับผมนะโอเคไปยึดแท่นน้ำมันก็ได้10แต้มประมาณนั้นฆ่าทหารได้5แต้ม ถ้าฆ่าอย่างเดียวนี่ก็รวม400คิวเลยใช่ไหม 2,000 แต้มนี่โอ้ยเยอะเหลือเกินมันได้ตัวละ5แต้มเองอ่ะ กว่าจะครบอ่ะเกาะกลางปรับใหม่ด้วยดูดิเกาะกลางเขาทำใหม่นะ แต่เราจะมาปั่นคนท่านผู้ชมโอเคถ้าเราไปยึดเกาะกลางนี่ก็จะได้แต้มนี่ อุ้ยเดี๋ยว มาเรามาใส่เกาะกลางกันท่านผู้ชมมายึดเกาะกลาง ธงมันชักช้ากว่าเดิมนะพี่บอกไว้ตรงนี้นะเด็กๆทุกคน <laughs> ดูดิกว่าจะชักขึ้นเป็นกำ แต่ถ้าเรายึดค้างไว้มันก็จะได้แต้มนะท่านผู้ชมนะ จริงๆถ้าเรายึดค้างไว้มันจะได้แต้มด้วย อันนี้แหละคือข้อดีแต่ข้อเสียคือ <laughs> เกาะกลางยึดยากกว่าเดิมทหารมันโหดกว่าเดิมนะท่านผู้ชมมันปรับทหารใหม่เว้ย เวรกรรมแล้วกัปตันอย่างเราคงสู้ไม่ไหวนะสิ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมยึดเกาะกลางก่อนนะครับผมนะ โอเคตอนนี้เป็นธงขาวหมดนะเว้ยมีตรงนี้ที่ถูกยึดไปนะครับผมโอเคเรายึดมาเราก็ได้10แต้มเห็นปะ โอเคเราก็จะได้10แต้ม แล้วเราก็ขี่เครื่องบินหนีอย่างสง่าผ่าเผย ดูเกาะกลางปรับใหม่นะผู้ชม มันจะมีคนมายึดดูดิ โอ้ไม่โอ้ไม่นี่เราก็ยิงคนด้วย เดี๋ยวไอ้ quest F16 มาไงเนี่ย นี่เราสามารถยิงทหารได้นะครับผมทหารลงอยู่ข้างล่างเห็นไหมเราก็จะได้แต้มเพิ่มนะจาก 1,910 เป็น 1,915 ของผมอ่ะประมาณนั้น นี่ใส่มันเต็มที่ เห็นไหมแต้มเราก็จะบวก10แต้มใช่ไหม ที่เรายึดเกาะกลางไว้นะ เดี๋ยว ไอ้มายึดอยู่ไหนวะไอ้คนมายึดอะ ท่านผู้ชมผมว่าผมจะเข้าไปฆ่ามันในนี่ว่ะท่านผู้ชมเอ้าเดี๋ยวไม่ ไอ้พวกทหารนี่มันเก่งกว่าเดิมนะท่านผู้ชมมันเก่งกว่าเดิม ดูดิมันยิงผมแล้วโอ้โอ้ โอ้ first aid อยู่ไหนโอ้หิวเลือดโอ้ โอ้ เอาอักใส่หัวมันตรงนี้ไม่ใช่เลเซอร์นะท่านผู้ชม ตรงนี้มันเป็นอะไรนะเป็นที่กั้นเฉย โอ้โอ้โอ้ตายเหอะตายเหอะโอ้ quest ก็จะเสร็จของผมเลยอีก100แต้มไม่เป็นไรโอเค 1,935 แต้มได้อยู่เดี๋ยวผมจะเอาปืน AA นะครับผมนะ AA 12ปืนคล้ายๆลูกซองจัดมันดีจัดมันดีโอ้โหก็จะตาย ดูทหารถึกมากๆเลยนะท่านผู้ชมมันปรับใหม่ดูดิ โอ้โห เอา M249 ดีกว่า มันยังมีหน้ามันลุกสู้กับผมอีกท่านผู้ชมนี่ตายแล้วโอเคเราก็จะได้5แต้ม เกาะกลางผมโดนยึดอย่างวันนี้อ่ะนี่ยิงดูทหารถึกมากโอ้โหดูผมไม่รอด อันนี้ใครมายิงอะไรเนี่ยเขาไม่ทำกันแล้ว quest เก่านะไอ้น้องมันนี่ <laughs> นี่ <laughs> แตกไปดิสัส แตกไปดิ นี่ <laughs> นี่ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะมาเรามายิงทหารต่อเฮ้ยอะไรเนี่ย AAV เหรอโอ้ไอ้นี่เหรอรถใหม่นะผู้ชมนี่เหรอรถใหม่ เอ้ามันมีคันเขียวเดินในรูปไม่ใช่สีเขียวนี่มันมีคันเขียวมาด้วย อ๋อมันมีคันเขียวมาด้วย มานี่ดิเอ้ามันชนที่กั้นทำไมอ่ะ นี่ยิงทหารนี่ก็ได้แต้มโอเค 1,955 แล้วโอ้โอ้ ใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุนโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีทหารยิงเราท่านผู้ชมทหารเกาะกลางมันเก่ง นี่เก่งแค่ไหนก็ไม่ชนะปืนพี่หรอกอุ้ยใจเย็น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  อะไรนี่อ่ะโอ้ war plane ใจเย็น เฮ้ยเกาะกลางยังเป็นของเราอยู่นะครับผมนะเกาะกลาง แต่ไอ้เกาะกลางปรับใหม่นี่แม่งทหารโหดจริงๆนะเว้ย ไม่ได้โม้นะไม่เชื่อลองดูเลยโคตรโหด เวรกรรม <laughs> โอ้ยใส่กระสุนช้าโอ้ยอันนี้ก็ยิงจังเลย 1,980 แต้มโอเคเก็บไป เอ้ war plane นี่ก็ยิงไม่หยุดเลย ไหนจะไอ้รถข้างล่างนี่อีกท่านผู้ชม โอ้โอ้โอ้อันนี้มันพักพวกกันปะเนี่ยมันสังเกตว่ามันไม่ยิงไอ้รถคันเขียวๆเลยนะอ้าวหรือมันยิงวะยิงเฉยนึกว่ามันพักพวกกันเอาดีรถมาใหม่เหรอมาใหม่แล้วจริงเหรอ <laughs> หาเรื่องชาวบ้านกันไปทั่ว อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะมานี่ ยิงมันไปนี่เรียบร้อยตาย นี่เราก็มายิงทหารเกาะกลางต่อนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องยึดก็ได้นะถ้าเรายิงเราก็จะได้5แต้มนะผู้ชมโอเคประมาณนี้เอ้ยใจเย็นๆแตกกูแตกกูแตกโอเคตอนนี้ผมครบ 2,000 แต้มแล้วโอเคนะครับผม โอ้โหมันง่ายเหลือเกินมันไม่ง่ายนะเว้ย ทำอยู่แบบนานเว้นกรรมโอเคตอนนี้เราก็กลับฐานเรา โอ้ยเวน
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
มาเรามาดูรถกันเลยว่ามันจะเป็นหน้าตายังไงเว้ยโอเคกดมาตรง quest นี่นะ หรือจะมาไอ้ตรงที่ทหารอีเวนต์นี่ก็ได้นี่เหรอหน้าตารถเหรอโอ้โมเดลเท่นะนี่มาล่อตาล่อใจจริงๆโอเค แล้วก็กดไปอ้าวไอ้ตรงทหารนี่กดไม่ได้นี่หว่าเรากดตรง quest นี่ก็ได้โอเคมาเรามาดูกันเลย นี่นะครับผมท่านผู้ชมนี่ก็รับไปทีละอย่างนะครับผมอันนี้เป็นพวก skin ปืนนะกล่อง skin ปืน แจกทุกอาทิตย์เหลือเกินนี่ grand prize โอเคกดรับไปเลย กดรับซูเปอร์ไปเลย แล้วรถมันไปโผล่ไหนวะ <laughs> รถมันไปโผล่ไหนวะคนดู ท่านผู้ชม ตรงนี้ปะ เย็ดเคเอ้าเดี๋ยวไอ้ new APC นี่คืออะไรอ่ะ เอ้าสรุปมันมีรถใหม่มา3คันงี้เหรอ ไหนดูรถอันนี้ดิ อ้าว ทำไมไม่มีอ่ะ เอ้า อันนี้คืออะไร New APC บั๊กหรืออะไร ไหนมาดูรถคันนี้ รถ quest เหรอโอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชมเอ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ เอ้าไอ้รถเมื่อกี้แสดงว่าบั๊กเหรอ นี่เหรอรถ quest อันนี้เป็นแบบ ยังไม่ใช่เวอร์ชันโหดนะมันจะมีซูเปอร์อีกคันใช่ไหม อ๋อเป็นรถยิงแบบนี้ เฮ้ยมันวิ่งเร็วนะท่านผู้ชม มันคล้ายๆรถถังนะนี่ โอ้ยดูดิดูดิเฮ้ยมันวิ่งเร็วอยู่นะ60นะ มี8ล้อนะมี8ล้อวิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็ว ยิงเป็นระเบิดนะ25 นัดนะโอ้โหโอ้ยผมชอบผมชอบผมชอบ ผมชอบผมชอบ ผมชอบผมชอบดูดิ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  เฮ้ยมันคล่องตัวมากเลยท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูตัวซุปเปอร์กันดีกว่าเว้ยตื่นเต้นว่ะ เฮ้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะท่านผู้ชม8ล้อ8ล้อรถ8ล้อ8ล้อหรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะ8ล้อแหละ เฮ้ยแล้วเรามาดูตัวซุปเปอร์ท่านผู้ชมตัวซุปเปอร์ SK มาดีมาดี มันนั่งได้กี่คนวะนั่งได้คนเดียวหรือเปล่า ตัวซูเปอร์ก็25 นัดเหรอหุ้ยความเร็ว84 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผู้ชมตัวซูเปอร์ ให้ตัวซูเปอร์เร็วกว่าว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันได้นะเนี่ย มันได้นะเนี่ยท่านผู้ชม ดูดิดูดิเฮ้ยยิง damage ใช้ได้อยู่นะยิงกำแพงพังง่ายเดี๋ยวเราไปยิงทหารดิ ไอตัวซูเปอร์เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันได้ท่านผู้ชมมันได้ มันได้ท่านผู้ชม วิอันนี้มันเร็วมากเลยเหรอ คันทองเหรอ คันทองกับคันปกติ แต่ยิงทหารเกาะกลางนี่น่าจะตายยากอยู่ <laughs> เพราะว่าทหารเกาะกลางปรับใหม่แม่งถึกใช่ไหมไปบอด โอเคผมจะบอกนะ quest เนี่ยมันไปยิงทหารเขาเรียกว่าอะไรไปยิงทหารแท่นน้ำมันมันจะไม่ได้แต้มนะมันจะได้แต้มเฉพาะทหารเกาะกลางเว้ย แต่ถ้าไปยึดแท่นน้ำมันมันก็ได้แต้มปกติแหละท่านผู้ชม ก็จะประมาณนั้น quest ดูยิงทหารเกาะกลาง เฮ้ยปืนมันได้นะท่านผู้ชมรถมันก็ถึกอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองความถึกซูเปอร์ได้ชนตรงนี้เข้าไปเลยโอเคแล้วก็ไปสู้กับทหาร เฮ้ยรถก็ถึกอยู่นะซูเปอร์ถึกนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ท่านผู้ชม <laughs> เอาคอมเป็นกำเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ quest นี้เนี่ยคุ้มเว้ย เฮ้ยมันดูไม่น่าเบื่อไปเพราะว่า รอบที่แล้วเครื่องบินมันมาใช่ไหมล่ะ อันนี้ รถ APC มาของเรา Emirates APC กับ Super Emirates APC ติดต่อได้ที่ Military Tycoon ทำ quest เอา ไม่ <laughs> ใช่ละอันนี้ทีวีไดเล็ก <laughs> เฮ้ยแต่คันนี้ท่านผู้ชมทำไมมัน spawn ไม่ขึ้นนะท่านผู้ชมใครรู้ก็บอกหน่อย bug หรือเปล่าวะมีใครเป็นหรือเปล่า งงมากเลย โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ quest ของเรานะครับผมไปปราบทหารเกาะกลางเป็นภารกิจที่นายพลเขามอบหมายมาให้เราเราต้องไปทำ เราถึงจะได้รางวัลมาเป็นรถ APC นะครับผม มี Grand Prize กับ Ultimate Prize ก็คือรางวัลเล็กกับรางวัลใหญ่นั่นเองโอเค ก็มาลองทำกันได้นะท่านผู้ชมผมว่าได้อยู่นะท่านผู้ชมรถมันไม่กากเลยนะ ลองมาทำดูนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม กับรถสุดโหดของเราเฮ้ยผมว่ามันโหดนะไปดูดิยิงไม่ยั้งโอเคถึงกระสุนจะน้อยก็เถอะ <laughs> ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย